ัสดีทุกท่านขบจาทุง่งไซนปรสาเต็มเมืองลาวเป็นซีอูโพีเอ็มเอลอง PFL 2020จำก,กัดเป็นเจ้าของแบรนด์ดีฟอร์มีสรรเสน่ให้กับตัวท่านมื่อนี้ขบจากำลังเดินทางไปที่เมืองวังเงเรียงแปงเวียนจัดไปซอยตัวแทนจำนายขายายลูกค้ตาต่างๆเพราะว่าตัวแทนจำนายจะเป็นตัวแทนจำนายรับ v i เอพะไ เพิ่นเขาใจเหลือการขายเพิ่นขายมาแล้วแหละสินค้าห้องสบู่ขายดีเมืองบางเวียงเนาะเติบโตลเลยลูกค้าตะระบอนคือว่าฟีดแบ็กแบบแบบพอใจไงพอใจทั้งสภาพคุณทั้งราคาทั้งแบบการ,รธุกรกิจรวมต่งางๆเนาะเขามีได้มีกําไรจากการได้จ,จากระบบธุกรกิจตอนนี้ก็คือตัวแทนเขายอยู่ที่บางเวียงเนี่ยตั้งแต่ขายประจําขายทุกมือเนาะมียอดขายสบ,บู่แล้วก็นขี้มกันแดดขี้บ๊อบุงนาเนาะแล้วก็มี สินค้าต่างๆหลายๆอย่า,างส่งมาเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นสั่งมาออเหอือมาเขาก็ส่งทางออนไลน์ป็นส่วนลักเนาะเพราะว่าบริษัทขนส่งปัจจุบันนี้ยขายายไปทั่วประเทศลาวเลยภัคใต่ภากก้างผากเนื้อถือว,ว,ว,ว่าจะให้ความสะดวกกว่าอย่างซึ่้กับนักธุรกิจออนไลน์เพื่ออยากพวกเขาก็ได้ว่าเป็นการส่งดีในอยู่ปัจจุบันเน้นยุคสังคม4 g 5G <c oughs> เน,ะน,นาะฉะนั้นก็เลยขึ้นมาในรอบนี้วังเวียงในรอบนี้ก็คือเป้่าไม้ แมนจะให้ตัวแทนจำหน่ายเขานี่เข้าใจแผนธุรกิจเนาะว่าแผนธุรกิจของบีโฟเม่เนี่ยเขาพิมพ์แบบสองซุดน,น้องนี่เนาให้ผลประโยชน์ให้กับตัวแทนจำหน่ายนี่ที่หลายกว่าคำว่ากำไรนี่แบบใดเนาะนี่คือวัตถุประสงค์ของเขาเป็นอย้างมากเนาะคือให้เข้าใจเรื่องเล่าของแผนธุรกิจว่านอกเช่นจากที่ว่าเขาซื้อมา,ากอะขายไปมันธุรกิจทั่วอไปที่เขาเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะ จะมีพ้นประโยชน์ยังอีกเพิ่มเติมจากระบบของของคะแนนเพราะว่าระบบเขาจะมีคะแนนคะแนนหรือว่าเต้มต่างๆ <c oughs> มันจะมีแต้มเขามีหลายเต้มเนม้มีเต้มพีวีพีวีซีวีวอพีพีเอสวีจะมีซีหาคะแนเนเราสินค้ามันจะมีอยู่ซีหารูปแบบพวงคะแนนแต่ละรูปแบบพวงคะแนนเนั่็คือก,การาเป๋เป็นมงินสดเขากระเป๋าแบบใดนานะ และได้ไปเที่ยวแบบใดได้แลกรางวันสินปีแบบใดสินะแต่สามารถมาเปลี่ยนเป็นน้ำมันลด่อยเรื้ทีมงานเทียงไดฉะนั้นคือคะแนนดังกล่าวตัวนี้เนีอ่อเป็นตัวที่จะขึ้นเป็นเป็นเงื่อนไหครับตัวแท่จนจำหน่ายอีกที่หนึ่งฉะนั้นก็คือเข้ามาหลบหนีก็คือคือสินค้ามานํั่มอ๋อก็คือมาทรงไหนครับตัวแท่นจำหน่ายอยู่ที่เมืองวังเวียงมีสบู่มี ชินกันแดดมีชีมบำรุ่งหนามีแปรงพับมีกาแฟเนาะมีโอหลากหลายรายการอยู่เลยทีเดียวแต่ว่าเด่นๆเ,เลยที่เฮ่ามาเนี่ยก็คือสบู่ฮห่อเนาะสบู่ยุยห่าสูตรหาพลังที่เฮ้ามาจัดจำหน่ายเนาะที่เอาสูตรมาจากเกาหลีสินะ่นนะเนาะล้วมาสทรงต่อให้กับพี่น้องบานเทาได้ยใส่กันคือว่าโอกาสดีหลายที่จะได้สั่งธุรกิจรวมกันกับกับทุกๆท่ททานเปล่าหม้ก็จะขยายทั่ประเทศ ทั่วประเทศล่าเลยแหละผักไต่ผักก้างผักเนื้อเขาจะไปหมดเลยเอาก็ต้องการปัจจุบันนี้ยังยังขาดตัวเทนกหลายแขวงอยู่เนาะโดยเฉพาะ็นผักเนื้อผักเนื้อนี่ยังบ่ทันนี่เนาะรบแต่ละแขวงแต่ละเมืออเขาตัวการสั่งแบบระดับเมืองไปเลยเนาะก็คือแขวงหนึ่งมีจกเมืกะตัวแทนเมืองละคนก่อนกระไดประมาณนี้เนาะมีแต่ว่าผู้ได้นใจอยากเป็นตัวเทนสิ อยากมีรายได้แบบรายล่าสองทางหรือว,ว่าอยากหารายได้เสริมเราอยู่ปัจจุบันเป็นอยู่คงรายได้เสริมเราอยากอยากแบบหาเงินแบบสมัครซื้อขายได้ง,งด่ายแต่นะเนาะ,ะธุรกิจมันก็มากมาอยู่แล้วภาษาในปัจจุบันนี้ธุรกิจขามศาสตร์มากแต่จากต่างประเทศมากเฮ็ดอยู่เล่ากับไยในหุ่นแบบของธุรกิจเครือข่ายแต่ว่าในบางครั้งสิ้นค้าเนี่ยอาจจะดีเนาะรายได้รอสักสินข้าจะดีแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเล่าของราคาต่าง ที่เฮเทย์แบบการเงินของบาทเท่านี้มันบ่ถึงไม่สินแน่เฮ็ดให้ลูกค้านี่บ่อยากซื้อบ่อยากย้ายีกห็หลายเนาะเออแล้วก็แผนธุรกิจต่างๆมันอัดจะูกเอืออะมโน่ครับทุกๆท่านก็หลายอย่างฉะนั้นมื้อนี้นี่ PML 2 0ง0หรือว่าแบรนด์บีโฟมี่เฮานี่เนาะสร้างระบบทั้งหมดมเ,เนี่มาเพื่อหยังมาเพื่อแก้ไขปัญหาเก่าๆดื้อที่ว่าคนที่ต้องการอยากเป็นนักธุรกิจนี่ยเดี๋่ว แบบอยากเฮ็ดอยากถ้ำสิน่ะแต่ว่าระบบของบริษัทที่เขาเปลี่ยนเ่เกิดความยุ่ยงยากหลายสิน่ะเฮ็ดในเขานี่ไปต่อไ่ได้หรือลงทุนไปแล้วเนี่ยของกองอยู่สิน่ะขายบ่ได้เนาะมีแต,มแต่มีแต่ธุรกิจแบบขายฟันบริษัะมีแต่แบบว่าฟันวาซิมี่เจสันมี่ยังสี่สิได้แบบนั้นได้ยังสี่ตามแผนนะแต่บัดความเป็นจริงขันตอนเก่าเก่าเพถึงฟันเนี่ยเก่าแย่ มันเก่าเย่วปวดนั่งกับบดะนี่เนาะแสดงข้าพเจ้าเลยอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่า,ขายี่มาเนี่10ปีข้าพเจ้าหูดนะีว่าปัญหาของคนในวงการนี่เป็นอย่างไรเป็นยังก็จังบ่เติบโต,ตเป็นยังก็จังบ่ประสบความสุขเตืจองเถื่อ,เ,อเป็นยังจะกก่กาวไปบได้อันนี้ข้าพเจ้าหูดีเลยและข้าพเจ้าก็ซ้อนธุรกิจหูแบบนี้อยู่มาหลายปีมีลูกศิษย์ลูกค้านี่หลายพันคนเนาะจนปัจจุบันนี่ก็คือเอาประสบการณ์ทั้งหมดใน10ปี ับประสบการณ์ในข่าวประชาเด้ลุยจริงทำจริงเดินจริงกับระบบธุรกิจรูปแบบนี่นะมาล้อล้อมมาเป็นธุรกิจออนไลน์เนาะพอทีเขากบยุคเลยพนทีเขากบยุดปัจจุบันในยุคปี2003เป็นยุคหาจีเนะเป็นยุคที่ทุกคนแบบหาเงินแบบทังออนไลน์ให้ใส่โทรศัพท์เื่องเดียวนี่สมัครธุรกิจไห้ยิงยุคโควิดมาเมื่อกี้นี่บอกอืมเจศไทยแบบทุกท่านเห็นได้ชัดเจนเลยว่าธุรกิจออนไลน์นี่เป็นธุรกิจที่จําเป็น กับทุกท่านเมื่อนีอเ่เขาจาเริสร้างระบบต่างๆในหูปแบบของออนไลน์เนาะให้ทุกท่านสมัครใช่สินค้าที่คุณภาพสูงและราค่าเหมาะสมสมดุนในกระเป๋าราคาของสิบของคนลาวของเองแสดงก็เลยตัวน,นี้จะมาลอล้อมสร้างธุรกิจเนาะเพื่อให้ทุกๆท่านนี่สามารถสื่อค้ากันในแ,แบบยังไงแสดเมื่อเวลาท่านขามาเนาะท่านสมัติเป็นยังกระดอยู่ในระบบเ้อง จะเป็นธุรกิจบบนี้ก็ได้เนาะท่านมีความูลทรัฐเรื่องใดท่านก็เอาความสมัครของท่านนี่มาจอยกับระบบเขาเขาได้เลยเนาะท่านมีความสมัครด้านแบบซื้อกินซื้อใส่ซื้อบริโภคก็เสื้อนี่ก็มีได้ได้เนา,าะพอระบบเขานี่มีส่วนลดให้สองลอยหาสิบเปอร์เซ็นต์ระบบเขาได้สามารถให้ส่วนลดกับท่านถึงสองลอยหาสิบเปอร์เซ็นต์ของของแต้มของคะแนนเพราะว่าแต่สิขาดี่มีแต้มมีคะแนนและเป็นส่วนลดให้ท่านผูไ้ได้ท่านซื้อเอง พอตองมีลูกคา้าบอตองมีสมาชิกเขาใส่ซื่อนี่ก็มีรายได้ระบบเคาจะเป็นยังนัเนเออแล้วก็มีแบบสําหรับนักขายนี่ต้องการจะขายเนี่ยทางก,ไกำไรกําไรเนาะถ้าท่านจะขายเนี่ยทางก,กำไรท่านจะได้กาไรซึ่งขายทรงขาอยย่อยแต่เงินเลือดเนาะซึ่งขายทรงก็ได้ทั้งขาอยย่อยก็ได้กาไรประมาณนี้นนนเนาะเมื่อท่านขายนอกจากกําไรในีรแล้วท่านสมาชิกจ,จะเก็บแต้มเก็บคะแนนไม่ห็ดโครงการสหกรณ์ไดน โดยที่บ่ต้องไปรายดาสมาชิกเนาะบ่ต้องไปหาสมาชิกใดืนทั้งสิบท่านซื้อเองขายเองคนเดียวเนาะได้ซึ่งกําไรขายส่งก็ได้ขายใหญ่ก็ได้ำหาบ่พออีกงยังไดเงินในโครงการสหกรณ์อีกจับยอนขายรวมองบริษัทคือ60%ท่านต์ได้ระบบเนาะและต้องการไปแรกก็ไดภาษาสารหรือว่าท่านเริ่มขายได้เข้าใจธุรกิจแล้วก็มีพี่มี่น้องมีคนรู้จักเขาอยากซื้ออยากขายนําท่านก็สามารถแนะนําเขามาเป็นสาขาของท่านก็ได้เนาะ วเวลาท่านเกิดสาขาแล้วท่านจะมีอะได้จากสาขาของท่านเองก็คือสูงสุดถึง200%จากสาขาเด้ทุกๆสาขาเนี่ยท่านจะได้น้ำสูงสุดถึง200%อันนี้คือให้เข้าใจเราถามผู้ใดแบบว่าโอเคเคยเห็นธุรกิจคลายมากเคยเป็นวิทยากรเคยเป็นนักบรรยายนี่สินายากเป็นนักวิทยากรนักบรรยายทั้งระบบค้อนี้ก็ห้าพ่องนักบรรยายท่านก็จะมีอะได้ จากการบรรยายจากการเป็นทีปรึกษาเนาะหลากหลายเลยเนาะหลังจากนั้นก็อยากเป็นหุ่นส่วนธุรกิจก็ได้อยากมีสินค้าของท่านอามาห่วมขายในระบบของเฮาก็ได้ลูกค้าเขามีเหลวมีแต่่าตัวทานในเขาใจระบบของเฮาแล้วเอาสินค้าของทานนี่ที่เป็นแบรนด์ของทันเองมาขายในระบบของเฮากับทําได้เนาะหลากหลายเลยเออแล้วเฮาก็มีระบบคลองเงียนอีกมีระบบเงียนส้อนธุรกิจห้บห้อเนาะทานอยากเป็นผู้นําอยากเป็นทีปรึกษาอยากเป็นคู่ซ้อนในรงเงียน แล้วพวกเขาก็มีเงินให้ท่านอีกโอ้หลากหลายเลยทีเดียวเนาะมักแบบไหนทำได้เลยเนาะระบบของพี่แมวอลสองศูนย์สองศูนย์อีกห้องให้ท่านอย่างสมบูรณ์แบบเออแล้วก็สิ้อผาทุกท่านนีกกาวไปประสบความสุขในเส้นทางเดียวกันได้เนาะมีได้่าทุกท่านเบิ้งคลิปนีเรียวหรืออาจจะไปเบิ้งคลิปที่ผ่านมานนไปเบิ้งใน YouTube ก็ได้พิมพ์ว่าแผนธุรกิจ b บื้องหนพิมพ์เป็นภาษาไทยนะสิเห็นหลายโ่รโม ชิ้นหลายเลยหรือว่าพิมพ์เขาใน y t u b e ว่าบีโฟมีพี่เป็นรมันจะขึ้นมาแพนกรตลาดกันหลากหลายกิจรกรรมต่างๆที่เขาลงไปถ้าตัวแทนจำหน่ายตัวเที่ยวภายในยแต่ต่างประเทศกันหลากหลายเนาะตให้ทนเขาไปบึงซึกอเช้าบึงแล้วถามว่าโอเคเป็นไปได้เออแพนกรตลาดแบบนี้ค่อยมากสินค้าแบบนี้เป็นไปได้ค่อย้ายได้การทดลองบึงหรืออยากบึกษากอนสินะอยากมารึกษากอน อยากทำขอ้อปาจัยการทางสมัติที่ต่อเขามาได้เนะาะดำเบอร์ทูหรือว่าทางเฟซบุ๊กหรือว่าทักเพจนี่ก็ได้พิมพ์เข้ามาว่าสนใจเนาะสนใจธุรกิจสนใจสินค้าสนใจอยากซื้อยอยากขายอย่างต่างๆอยากมาเหตุธุรกิจหัวมน้าอยากประสบความส็จในเส้นทางด้วยกันนะสิเขากล่าวไปทำกานเนะเาะข้าพเจ้าต้องใช้ปิศาจทีศาลด้วยนะเจ้าของแบรนด์หรือว่าซีโองบริษัทเลยเนาะก็ะคือเป็นผู้ มีอำนาจด้วยกันตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยองค์การขับเคลื่อนโครงสร้างไรอยงเนาะก็คือท่านการทัศนมาข้าพเจ้าก็พร้อมที่จะนำผ้าสุสานนี่ให้กล่าวไปอะไรกันผสมโพลเสดน้ำกันเป็นองค์กรเดียวกันเป็นขอบขั้ว B4M น้ำกันเรือว่าขอบขั้ว PML200 น้ำกันเนาะกล่าวไปน้ำกันโอเคแล้วเจอกันคลิปต่อไปคลิปมีไหม